เออ คงจะ ไม่ให้ใกล้เลย เออ ถ้ารู้ว่าเป็นคนแบบนั้น เนี่ยส่วนมากเนี่ย นะ ก็คือมีส่วนน้อยก็คือเข้ามาแล้วก็มาทำงานให้จริงๆจังๆมันก็มี แต่ว่าส่วนน้อย ส่วนใหญ่ก็เข้ามาเพื่อจะหวังผลประโยชน์ เหมือนกับคนที่เข้ามาในเนี้ยหวังผลประโยชน์ทั้งนั้น เอฟ ซี เออ เขาไม่ได้เข้ามาเพื่อต้องการอะไรนะ เข้ามาเพื่อหวังกอบโกยหวังผลประโยชน์จาก เอฟ ซี หรือจากคนที่อื่นนู่นนี่นั่นน่ะ ที่คนคนที่เข้ามาส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แอดก็ไม่รู้หรอกใหม่ๆแอดมาไม่ไม่รู้เรื่องกับเขาเลย ว่าเอ๊ะเขาเข้ามาทำไมทำไมมันลำบากลำบนอยู่ก็ลำบาก หากินอยู่ก็ลำบาก เงินทองก็ไม่มีแล้วจะมาทำไมเรามามาอยู่ที่นี่เรามามาลำบากจะอยู่ทำไม ก็กลับไปอยู่บ้านไม่ดีฝ่าเลยใช่ไหม แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ลำบาก เออ เรามาคิดในใจโอ้มันมีจุดมุ่งหมายแบบนี้ ตอนนี้แอด get get เลยแอดเข้าใจในเรื่องราวทางเนี้ยทั้งหมดเลยเข้าใจแล้ว ว่าเขามาเพื่ออะไร เข้าใจหมด เออ มันเป็นอย่างเงี้ยจริงๆ นั่นแหละนะครับ เอฟ ซี อืม ไม่ได้เงินก็ไม่ให้พวกมันนะ นั่นนะสินะครับ ส่วนมากเขาจะทำอย่างนั้นแหละ ส่วนมากเขาจะคิดกันอย่างนั้น เอฟ ซี เขาจะว่ากันอย่างนั้น เออ เขาก็บอกว่ามาเนี่ยก็มาเพื่อช่างใหญ่มา อ่า มาเพื่อปกป้อง เออ มาเพื่อป้องกันนะครับ ปกป้องนู่นนี่นั่น แต่สุดท้าย ก็ไม่เหลือสักคนหนึ่งปกป้องภาษาอะไรวะ <laughs> หนีไปเกลี้ยงเลย ไปเกลี้ยงเลย เออ นะ คำพูดมันก็พูดได้ คุณสิรินะครับ สวัสดีครับผม คำพูดนะก็พูดได้ แต่แต่พฤติกรรมนะมันไม่ใช่ไง มันมันรู้เรื่อง มันเข้าใจอยู่นะครับ มันเข้าใจอยู่ คุณพูดยังไงเขาก็เข้าใจ แต่ว่าการกระทำของคุณมันขัดแย้งกับคำพูดเนี่ย เออใหม่ๆก็ดูพูดดีแหละเอาอกเอาใจ นะ เอาไปเอามาคุณก็ทิ้งเข้าไปอยู่ดี อดีตสามีไปด้วยหรือ ยังไม่เห็นเลยนะว่าเขาจะเอาเอาอดีตไปด้วยนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าเขาจะเอาอดีตไปด้วยหรือเปล่า แต่พรุ่งนี้เขาก็ต้องไปตามที่ ศาลไทฟงท่านนัดเอาไว้ เออ แล้วแล้วจะทำการเลื่อนหรือยังไงก็ว่ากันไปณตรงนั้น เออจะทำการเลื่อนหรืออะไรก็ว่ากันไป ก็ว่ากันแหละ อ่าถามว่าเขามีสิทธิ์ไหมมันก็มีสิทธิ์ เออเขาก็เคยลั่นวาจาไว้แล้วนี่ ว่าประมาณอ่าประมาณนั้นสี่ห้าเดือนเนี่ยเขาจะไม่ให้ อ่าคนของเขาเนี่ย ได้เป็นอะไรเลยอ่า <laughs> เออ นะ ถามว่ามีสิทธิ์ แต่ยังไงถึงวาระมันก็ต้องมาอยู่ดี เออ กาลเวลาผ่านไปนับวันนับวันมันก็ต้องถึงอยู่ดี คุณไม่มีทางหลีกหนีไปได้หรอก เพราะว่าหลักฐานเขาเก็บไว้หมดแล้ว คุณจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว เขาเก็บข้อมูลไว้เกลี้ยงหมดแล้ว เออ ก็แค่ยืดระยะเวลาแค่นั้นแหละ เอฟ ซี เต็มที่ก็ให้ยืดระยะเวลาไป เออ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเหมือนเดิม เออ เหมือนเดิม ใช่ไหม เห็นโพสต์ในช่องนู้นใช่ไหม ก็ถามว่ามีส่วนไหม มันก็มีส่วนนะ มีส่วน อ่า เขาเรียกว่าร่วม มีส่วนร่วม อ่า มีส่วนร่วมอยู่แล้ว เพราะมันก็เห็นในภาพไง ฟ้องโดยในภาพไง ก็อาจจะมีส่วนร่วมเข้าไปแหละ อันนี้ก็ถือว่า อ่า ก็ ก็ไม่ว่ากันแหละนะ มันช่วยไม่ได้อะ มันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันตรงนั้นแล้วเนาะ มันแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องว่าไปตามนั้น เอ่อ ก็อย่าลืมว่าโจทย์อะ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะเป็นชาวบ้านนี่ โจทย์ไม่ใช่ชาวบ้านนะ อย่าลืมนะ โจทย์ก็คือองค์กรองค์กรหนึ่งที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้นะ เมื่อเขาถ้าเกิดเขาต้องการ ฟ้องร้อง ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการนั่นแหละนะ อืม ก็คงจะ ทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้ เราก็คิดว่า ก็ต้องเข้าใจแหละนะครับ คุณสมหมายนะครับ สวัสดีครับผม ก็นี่แหละ เอฟ ซี ก็ดูกันต่อไปว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นยังไง แล้วก็แก้แบบไหนได้ แต่ที่แอดคาดเดานะ เขาคงจะไปขอเลื่อน เออ ใช่ไหม ต้องเอาทั้งคู่อ่ะ <laughs> นั่นแหละดอกอ้อ คือคนกับเราเนี่ยกำลังจะจมน้ำอ่ะ เอฟ ซี ถูกไหม คนเรากำลังจะจมน้ำเขาก็ต้องหาสิ่งที่ใกล้ยึดเหนี่ยวไง คือดึงกระตกไปด้วยอ่ะ เออ คนจะจมน้ำเนี่ย คนว่ายน้ำไม่เป็นน่ะ ใครก็ได้ที่ไปอยู่ใกล้อ่ะเขาคว้าหมดแหละ ถูกไหม เออ ใครที่อยู่ใกล้เนี่ยเขาเขาดึงเขาก็ชากดึงทั้งคว้าแล้วก็กดหัว อ่า คนจมน้ำมันจะกดหัวกดกดเพื่อจะให้ตัวเองอ่ะขึ้นขึ้นพ้นน้ำไง มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นการช่วยคนจมน้ำเนี่ยจะบอกเลยนะว่า ให้เข้าข้างหลังเขาอย่าไปเข้าข้างหน้าเขาโดยเด็ดขาดนะครับ เวลาช่วยคนจมน้ำต้องเข้าข้างหลังเขาอย่างเดียว อย่าไปเข้าข้างหน้า ข้างหน้าเขากอดเลยมันกอดเลย มันจะจับเราให้ได้เพราะจับเราปุ๊บเนี่ยเราว่ายน้ำเป็นเราจมเลยเพราะอะไรมันกอดเราไม่ให้ว่ายเลย <laughs> เราจะตุยไปด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าข้างหลังหรือ ดึงผมเขาอะดึงผมเขานะเออ ดึงผมแล้วให้เขาเชิดหน้าหงายท้องนะครับเชิดหน้าเข้าไว้ ไม่ให้เขาจับเราถ้าเขาจับเราเราตุยด้วย มันจะเป็นอย่างนั้น ได้แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมแล้วมาแทงลุง หลายคนเป็นอย่างนั้น ป้าสมรหลายหลายคนเป็นอย่างนั้น เออ หลายๆคนเป็นอย่างนั้นก็คือ ตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเป็นปฏิปักษ์เราเขาจะเป็นศัตรูเราไม่คิดหรอก แต่พออยู่ไปนานๆน่ะ แล้วเอาไปเอามาก็ แยกตัวออก เออพอพอไม่ได้ไม่ดีแล้วเข้ากับคนข้างในไม่ได้เขาก็ออกไปแล้วก็กลับมาฟาด กลับมาแทงข้างหลังเออ กลับมาจะมาแบบแบล็กเมย์ จะเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องหลังอ่าเรื่องคุยกันข้างหลังแล้วจะมาพูดข้างหน้าอย่างเงี้ย มีเยอะแยะ เออ แล้วก็สุดท้ายก็ก็จะโดนก็คือก็จะไม่รุ่ง สุดท้ายก็จะตุยไปเลย มาตุยไปเลย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับอืม เงินกินขนมใช่ไหมใช่ครับผมนั่นแหละ เขาพูดเกินไปใช่ไหมใช่เขาพูดเกินไป <laughs> ก็พูดซะให้ให้สงสารเลยนะ เออลูกไม่ได้กินขนมไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินขนมโอ้โหพูดซะน่าสงสารเลยเป็นไงแล้วตอนนี้ตัวเองเป็นไง ตอนนี้ลูกก็ไม่ได้กินขนมเหมือนกันเออหนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าที่อยู่ที่นี่อีก เออไม่ได้กินอะไรเลยละ แล้วก็อนาคตก็ จะไม่ดีเหมือนก่อนตแต่ก่อนนี่มองเห็นอนาคตนี่แหมสดใสเหลือเกิน แต่ตอนนี้เริ่มแล้ว อ่าเริ่มจะลำบากแล้ว อ่าอย่าลืมว่าขาดผู้นำทางครอบครัว เอฟ ซี ขาดผู้นำทางครอบครัวเนี่ย ลำบากนะ แล้วคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงเดี่ยวอย่างเดียวนะคุณแม่เลี้ยงสามเลยเงี้ยถ้าคุณแม่ออกมาเนี่ย ก็จะลำบากเลยเพราะอะไรลูกต้องสาม ค่าใช้จ่ายเพียบเลย วัยกำลังกินวัยกำลังเรียน ใช้เงินทั้งนั้น อ่า แล้วทรัพย์สินก็ไม่เหลือเพราะว่าเขาก็ยึดคืนมาหมดแล้วไงทรัพย์สินจะไม่มีแล้วไงยึดคืนไง เออ ใช่ มาแต่ตัวทั้งนั้น ก็มาแต่ตัวกับกับเสื้อผ้า มากระเป๋าใบหนึ่ง เหมือนเอ่อเสื่อผืนหมอนใบแบบอาเหลียงมาแบบนั้น เอฟ ซี เออส่วนมากเขาจะมาอย่างนั้น เสื่อผืนหมอนใบแบบอาเหลียง เออแต่กลับไปนี่รถสองคันสามคัน เอฟ ซี <laughs> ขน เออขนแทบไม่หมดเลยล่ะ สองคันสามคัน เออ เป็นอย่างนั้นนะ เอฟ ซี เออ มา มากันอย่างนั้นนะครับ มันจบแล้วนะครับ เอฟ ซี มันจบไปแล้วล่ะ เออ คือละครชีวิตที่นี่เนี่ยมันจบ มันเห็นชัดเจนนะครับ เออ ถ้าแอด ถ้าแอดย้อนกลับไปได้เนี่ย นะ แอดว่าทำไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเลย เอาจริง ไม่ให้ใคร ไม่ให้น้อง เราต้องมาปกป้องน้องไว้เลยอ่ะ ไม่ให้น้องไปไหนเลย <laughs> เรื่องมันจะได้ไม่เกิด พอเรื่องไม่เกิด มันก็อยู่สภาพปกติ เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ เราก็จะไม่ได้มาที่นี่ เออ ไม่ต้องมานั่งแบบนี้นะครับ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ ใช่ เลยทุกอย่าง ใช่ เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี นะ อืม เราคืออันเนี้ยนะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นมา มันก็มันดีอย่างหนึ่งก็คือเราได้รู้ อ่า จิตใจของคน เราได้รู้อุปนิสัยใจคอคน เยอะแยะมากมาย หลายคนมากมายมาก เยอะแยะมหาศาลเลย เอฟ ซี เยอะมาก เราได้เห็นตัวตนของคนเนี่ย ได้เยอะมาก ใน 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 ในเรื่องเนี้ยนะ นะ ขนาดถ้าคนภายนอกเรายังเข้าใจได้ว่า เออ เขาเป็นคนภายนอก มันคงไม่เกี่ยวอะไร แต่คนภายใน คนในหมู่บ้าน คนหมู่บ้านข้างเคียงนู่นนี่นั่นน่ะ เราได้รู้เห็นถึงอุปนิสัยใจคอแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะ บางคนเขาก็โอเค เขาก็ดีนะ เออ บางคนก็ไม่ดี อ่ะ เห็นไหม มันก็สลับสับเปลี่ยนกันไป ขนาดคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ยัง ยังลำบากเลย เออ ยังเข้าใจยากเลย เออ เห็นไหม มันไม่เหมือนกัน ใช่ อืม มัน มันเป็นอย่างนั้น เอฟ ซี เออ มันเป็นลักษณะนั้น ทุกอย่างก็กลับเข้าหาตัวหมดแหละ เออ หลายๆอย่าง หลายๆคนก็กลับเข้าหาตัว โดยเฉพาะนะครับ ต้นเรื่อง โดยเฉพาะต้นเรื่อง อ่า ต้นเรื่องจะกลับเข้าหาตัวช้าหน่อย แต่กลับหาตัวช้า กลับเข้าหาตัวเนี่ย ชัวร์แน่นอน อ่า ชัวร์แน่นอน แต่ช้า แต่ชัวร์ ใช่ มายุรา เรื่องจริงยิ่งกว่าละคร ใช่ ยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีก มีเรื่องเล่าทุกวัน <laughs> เห็นไหม เออ มีเรื่องให้พูดถึงได้ทุกวันแหละ ไม่มีวันหยุด ไม่มีวัน วันหมด นะ เดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้ คือเรื่องหลักเนี่ย เขาก็จะพูดน้อยลงไป เออ เพราะว่าพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ ดันไปก็ทำอะไรไม่ได้ เออแต่ ไอ้เรื่องปลีกย่อยเข้ามาเนี่ยมีเพียบเลย ฟ้องร้องกันทะเลาะกันด่ากันฟ้องร้องกันเรื่องความผิดอย่างอื่นมีเยอะแยะมากมาย เราได้เห็นตัวตนของเขา แล้วการที่เขาโฆษณาในสื่อเนี่ยซึ่งมันไม่มีความลับไง คุณกำลังประจานทั่วประเทศทั่วโลกด้วยไม่ใช่ประจานแค่เฉพาะตรงนี้ เวลาคุณพูดขึ้นมาเนี่ยเขาก็เห็นกันหมดแหละ คุณจะพูดอะไรกันแล้วแต่เขาก็เห็นกันหมด อันนั้นนะเขาจะเก็บถ้าคุณพูดผิดเมื่อไหร่ งานเข้าเมื่อนั้น อ่า ใช่ นั่นแหละ คือคือเราเห็นเนี่ยเออเราเห็นไงว่า อ่า อยู่กับตรงเนี้ยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม มันเกิดเรื่องอะไรบ้างคนร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันนะ เอฟ ซี เออ ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างนิสัย ไม่เหมือนกันบางคนไม่เคยเข้ามาเลยแต่มาหากินกับเขาก็มี นะแม่น้องไส้บอกว่าแอดเกาะ <laughs> แอดมาเกาะ นะ ถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าย้อนกลับไปได้แอดจะไม่มาเกาะเด็ดขาดเลยแอดบอกเลยนะแอดจะไม่เกาะเลยไม่มาเลยเพราะเราเอาเงินก้อนใหญ่ๆมาทิ้งไว้ที่นี่ไง เออเราไม่ใช่อย่างนั้นเรามาเกาะเพื่อให้เสียเงินเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจ เออ ใช่ อืมมันบอกว่าแอดมาเกาะที่นี่เกาะ เกาะแสงใครถามหน่อย ไม่มีใครให้เกาะเป็นแสงเลย แสงก็แสงแบบอะไรอ่ะ เออ แสงอุบาท ถ้าถ้าพวกนี้เขาไม่มาพูด นะให้มันเสียหายเนี่ยแอดก็จะไม่ได้พูดเลยเรื่องพวกนี้ไม่พูด ไม่พูดทำไม ให้มันเสียเสนียดปากเปล่าๆนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาเวลาเขา เวลาเขาสวนกลับมั่งก็โกรธไม่พอใจเขาจะเล่นงานเขาอย่างงู้นอย่างนี้